โอ้ยเอ้ยเลยสีลม แม่
เอ้ย
แม่จ๋า แม่อยู่ใส่แม่
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ยคิดฮอดแม่
เอ้ยได้ยินแม่บ่ลูก
แม่ แม่กลับมาหาเอ้ยแล้ว แม่เอ้ยคิดฮอดแม่หลายหลายแม่
เอ้ยเอ้ย ตอนนี้แม่ได้มาเกิดเป็นปลาบูทอง แม่อาศัยอยู่ในวัง อยู่ในวังน้ำแห่งนี้ละลูก ถ้าเกิดว่าเอื้อยคิดฮอดแม่เมื่อใด เอื้อยมาหาแม่ได้ตลอดเวลาเลยนะลูก
จ้าแม่ เอ้ยสิมาสู่มือเลยแม่
เอื้อย แม่ต้องไปแล้วนะลูก แม่บ่สามารถสิดูแลลูกบ่สามารถที่สิปกป้องลูก จากคนใจร้ายได้อีกแล้ว
แม่
เอื้อยดูแลเจ้าของนะลูก
จ้าแม่ เอ้ยสิคิดฮอดแม่สู่มือเลยแม่
เบิดเวลาของแม่แล้ว แม่ต้องไปแล้วนะเอื้อย
แม่ดูแลเจ้าของดีๆแม่ดูแลเจ้าของดีๆเด้อแม่
ดูแลเจ้าของดีๆนะลูก
แม่จ๋า แม่
ดูแลเจ้าของได้เอื้อย
ขอโทษเด้อครับ คุณเป็นหยัง คือมานั่งไห้อยู่นี่ครับ
เอื้อยคิดฮอดแม่ เอื้อยอยากกอดแม่
ช่างน่าสงสารเหลือเกิน เรานะ คือองค์ชายมาจากเมืองสวรรค์สาลีนี่ล่ะ
ฮะ องค์ชาย
แต่เรานะ บ่คิดบ่ฝันเลยว่า นอกเวียงนอกวังนะ จะมีหญิงสาวที่สดสวยงดงามแบบเจ้า เรารู้สึกถึกตาต้องใจกับเจ้าเสียเหลือเกินแม่นาง
องค์ชาย องค์ชายบ่รังเกียจสาวชาวบ้านก็จังเอื้อยบ่คะ
บ่เลยเอ่ย เรานะ กลับถึกใจในความใสซื่อบริสุทธิ์ของเจ้า ถ้าเรา สินำเจ้าเขาเวียงเขาวังไปเป็นพระชายาของเฮาเจ้าสิว่าจังใด
องค์ชาย ถ้าถึงสั้น ให้องค์ชายไปกราบทูลเสด็จพ่อเสด็จแม่ ให้มาบอกกับพ่อกับแม่ของเอ่ย
ได้เลย ถ้าจังสัน เรานะ สิมอบแหวนวงนี้ให้กับเจ้าไว้
ฮะ แหวน
เก็บไว้ดีๆเด้อนางเอื้อย แล้วมือหนานะ เราสิมาสู่ขอเจ้าเด้อ
เอ่ยสิทาองค์ชาย อย่าลืมสัญญาเด้อ ฝากกลับมาเด้อเอ่ยสิทา พาดแหวนเพชรตัวนี้ คืองามแท้ปะนี่คือจะขายได้หลายบาทที่โน่นนี่ องค์ชาย
ไปเงิน
แหวนยังมางามแท้
มันไปใส่เลยยี่เท่านี่หึโอ้แลนหนีมาข้าวเดียว
มันแมนอยู่บ่ท้อง
แมน
มันแมนมึงเบิ่งดีๆกันนะมึงเบิ่งดีๆกันนะ
โอ้ยบ่แมนจังไดกูแลนน้ำกลนมันมาติดติดแต่ว่า
หน้ามันบ่แมนมึงก็เบิ่งคักๆเนี่ยเปียง
มันก็เปลี่ยนไปคักแทวะกูว่ามันต้องปลอมโตแน่เลยเงิน
กูคิดว่าจักซี่มันมาหอดกลางทาง
มันต้องโทษนัดหมอกระเป๋ามาสีหน้าให้มัน
ปาดหมอใดวะมันก็เปลี่ยนคักเปลี่ยนแน่แท้
กูว่าที่กูหูจักอยู่ตอนนี้มีหมอบีบีวงระเบียบเว้ย
ปาด ดิ
แล้วก็เฮ็ดตาเฮ็ดข้างเฮ็ดดังนี่น่าจะหมอท็อปคลินิก
โอ้
หน้ามันจะเปลี่ยนไปได้ปะนี่
เขาต้องใส่บริการแล้ว
อีเฮาจะมันมึงแลนไว้คักเนาะปลอมโตจะคือเลยเนาะมึงเนาะ
อืม
ย่านตายแต่มึงย่านตายแมันวะฮะฮะ
หยุดก่อนค่ะอีหยังกันเนาะเข้าใจผิดอย่างเนาะจ้า
เดี๋ยวมันเข้าใจผิดอีหยัง
เบิ้ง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 มันทำไก่มันทำไก่เบิ้งเบิ้งเบิ้งมันเบิ้งเบิ้งทอง
มันบ่แมนดอก
สังเกตบ่สังเกตบ่มัน
ปาดเงินปาด
ขโมยบ่หนิ
แหวนแหวนเพชรวงบอกใหญ่เลยเงิน
ว้าย
มึงไปเอามาเงินเงินมึงไปเอามา
เฮ้ยซุมนี้คือตาย่านแท้
มึงว่ามูลค่าหลายประเด็นมึงว่า
ไป มึงไปเอามาไปเอามามึงหน้าที่มึงเลย
เอาแหวนไหมกูเดี๋ยวนี้
เรื่องนี้มึงถนัดอืม
แหวนนี่แหวนของเอื้อยจ้าขอโทษนะจ้าต้องเกิดการต้องเกิดการเข้าใจผิดอะไรเกิดขึ้นแน่นอนเลย
บ่เข้าใจผิดบ่เข้าใจหยังทั้งสิ้น
เอา
เอามาแหวนอ่ะ
อุ้ย
มึงสิเอาหรือบ่อ่ะมึงสิให้หรือบ่ให้
สิให้ดีๆ สิให้บ่
เอามาเดี๋ยวนี้
เอ้ยยอมแล้วจ้าขอลองอย่าอย่าทำลายเอ่ยเลย
เท่าๆจังมึงน่ะสิไปตายแค่ก็ไปกูได้แหวนเพชรแล้วเว้ยกูก็สิเป็นคนรวยปาดเงิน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 
ว่า
อุ้ยแหวนองค์ชาย
แหวนเพชรวง ไงอุ้ยคันเอาไปขายนี่ได้เงินบักหลายเลยอีเท่าก็ให้มันตายหาอยู่บ้านไปโลด
เต้ ได้หลายก็สามสิบล้านบ่
โอ้ยเห็นว่าสิคูณสองผุนเด้เงินว้ายงานนี่รวยรวยรวยอย่างเดียว
มีแต่รวยรวยโอ้ยเป็นเศรษฐีแล้วอยู่ดีๆกัน
แม่แล้ว
โศกมันลนขับเขาเต้
ใส่อยู่ใส่ ผู้หญิงคนนั้นนั่นบ่ครับแม่นบ่นั่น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 
โอ้ยมันอย่างนี้เนาะมานี่
เหลี่ยมคักแล้วมีบอกเขาว่าเผ็ดเผ็ด
องค์ชาย องค์ชายซอยเอ่ยแน่
มีจักเม็ดนี่
คุณเอื่อยแม่นบ่ครับ
นับเบิ้งนับเบิ้ง
แม่นแล้วจ้า
บังนับเหลี่ยมนับเหลี่ยม ฮัดวาสนาอีดิบ แหวนเพชร
คนนี้น่ะมันบ่แม่นองค์ชาย มันเป็นโจร
ฮะ
แล้วเนี่ยมันไปลักแหวนเพชรเขามา ผมนี่ก็เลยต้องนำมาเอาของกลาง แหวนเพชรอยู่น้ำคุณแม่นบ่ครับ
โอ้ย ขอโทษด้วยจ้า เสียใจด้วย แหวนเพชรบ่ได้อยู่กับเอ้ยดอกจ้าผู้น่ะขี่ขโมยสองคนเท่าๆยืนอยู่สองคนพุ่น
จับมัน จับมัน ไป
พูดดีๆแม่ว่าสิโชคดีค่ะปัน
ไปครับเชิญครับ เอาเอาเอาไปเล่นสอบพ่อบ้านเป็นน้ำกันครับมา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 
เดี๋ยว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 ก่อนครับ มาจับผมให้ยังนี่
คุณเป็นโจรครับ นี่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 ของกลางอยู่ในมือนี่ครับครับ
โจรใส่โจรใส่
ผมเป็นโจรใส
นี่ครับแหวนเพชรครับของกลางอยู่ในมือมามามา
นั่นแหละผู้ขโมยแหวนเพชรแล้วนะ
เข้าใจผิดแล้วเข้าใจผิดแล้ว
เดี๋ยวแหวนเพชรไปยังแหวนเพชรไปยัง
เข้าใจผิดแล้ว
แหวนเพชรมันเป็นของโจรนี่ โจรโจร
โอ้ย
ไปครับไปเล่นสอพ่อบ้านเป็ดน้ำกันครับมาครับ
สนน้ำตำรวจเดี๋ยว มึงสิพาไผไปเล่นโซพ่อบ้านเป็ด
ถ้าเจ้านั่นล่ะครับ
กูได้ออกมาแล้ว
อืม
งานนี้กูบ่ยอมเข้าไปแน่นอน มึงสิเอาจากนัด
เอานัดเดียว
จบแล้ว
เอานัดเดียวจ้าว่าเอาหลายนัดดอกเอานัดเดียวก็พอแล้วล่ะ
กูหัวจะออกมาพ่อโลกน้ำมูลก็ให้กูอยู่น้ำมูลเนี่ยอย่าให้กูเขารู้หลาย
มันบ่ได้อยู่ในโบสถ์นั่นนะ
บักนี่มาหายบ่คือเถอะเอา ปาด เออ
พี่แม็ก
ปาดขา
ไม่หยังยาย
ตำรวจไหม
เออ
หยุดเดี๋ยวนี้ครับ คุณคือโจรครับ
ตำรวจ ย้ำซ้อมกัน ย้ำซ้อมบอไปกับหัวไป
โอ้ยเนาะ
คอยกระยานคักตำรวจ
ตำรวจเป็นตาย่านแห้ง
จบแล้วตี
จบแล้ว
แม่มึงวะเนี่ยพี่น้องเอ้ยนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
อย่ายิงของเจ้าของ
โอ้ยเนาะ แม่มึง
สอนให้ฮู้ว่าจังใดพี่แม็ก
สอนให้รู้ว่า ป่ามีหลายหมองหลายหนอง
<laughs> ว่า
อย่าพากันไปหาเล่นอยู่ใกล้น้ำมันสิได้เงินสามสิบล้านแม่นบ่ เรื่องเดียวกัน
โอ้ย
แมน
ไม่หยังล่ะ
โอ้ยอย่าส่วนหมู่เว้าเด้อ
โอ้ยหกสิบล้านเอา
ว่าจะสรุปว่าจังไหนเนาะจะเลี้ยงไหนไปเลี้ยงไหนอยู่สักกันด้วย
กระย้อนเขายุมใส่กันนี่ล่ะ
แม่นแล้วนี่คือ
เดี๋ยวจ้าเดี๋ยวจ้า
เอาเอา
เดี๋ยวจ้า
บ่ได้ตายยุติแม่
ว่าตายค่ะยามบริเตยน้ำมู
โอ้ยเนาะ
ผู้ใดมาเฮ็ด
นิทานเลี้ยงนี่สอนให้รู้ว่า
อย่าเกิดเป็น
ว่า
ควายเหยียบน้ำพริกแตก
โอ้
อยากหลายสันแล้วลักป่าเผาในกระตาเออแตกหลายบ่ได้กินมึงเป็นไดเป็นไดมึงเป็นได
เออ เออ แม่มึงยา
จ้า
มึงคือโหดแท้แม่
ห่วยลองเบิ่งเสร็จแล้วกูคู่ซ้อมน้องตุ่มเด้อ
อุ้ย เพิ่นฝากว่าถามในคอมเมนต์อยู่เด้
ถามว่า
คือว่าสิขึ้นได้บ่
โอ้พี่น้อง
เออจบอีพีนี่สิขึ้นได้บ่เอา
เมีย ขึ้นบ่ได้ดอก
เออ
เพราะว่าตอนนี้คือเมียบอกเลิกแล้ว
โอ้ย ทุกคนเป็นห่วงปัญหาว่าปื๊ดพระเอกมามีพุทธพวงงามๆแท้
ต้องเบิ่งเสลียวก่อนสิมาเป็นพระเอกกับเป็นนางเอกมาก่อนล่ะค่ะ
เป็นนางเอกอยู่คณะใดเนาะเนี่ยเนาะ
กสิหลายคณะอยู่
โอ้
เออกสิ
ต่อ เออเอา เอิญมันมาก่อนเร็วๆ
ดีใจน้ำเด้อ
เออ
คือสมใจคัก
ตอนนี้นางงามทุกท่านกำลังเริ่มนะครับ
ค่ะ
ผู้เข้ารอบทั้งหมด
ตอนนี้สวยอยู่ค่ะ
มายืนเรียงแถวหน้า
ตอนนี้สวยอยู่ค่ะ
นะคะ
ก่อนเนี่ย
โอ้ย เอามันเป็นยังน่ะ มึงเป็นยังนางไม่ยังน่ะ
ขอย่านอันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันยังยังไหนไม่ยัง
อันนี้แหละ
มึงยันเฮ็ดยัง
อันนี้ขาค่อยตายแม่
เดี๋ยว
โอ้ตายยังอันนี้ตี
โอ้ยตายย้อนไม่พาย กับอันนี้ย่านยัง
โอ้ นางยับไปไกลๆมันยับไปเม ยับไป ว้าย
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ย่านให้
ย่านยัง
ยับไปไกลมัน ผีพาย
อีนี่แหละหากินน้ำต้นกล้วยนะ
มันตายแล้วดิ
เดี๋ยว ถามอีหลาเล่นเป็นกล้วยแมันบ่
เออ
จ้า
อีพี่หนามึงเตรียมตัวเลยไอ้ว่างคอนเซปต์แล้ว
เป็นยังอีก
เล่นเรื่องนั่งหมาขาวมึงเป็นหมาบัดนี้
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องงงอยู่เนี่ย
งงว่า
บ่งงตัวละครมาซุ่มป่าทั้งหลายแหละลงมาซุ่มเป็นป่าอย่างเนี้ย ลงมาสเกินเออวายมาทาป่าพร้อมวายน้ำมาเออ
อันใดอันใดน้ำอันใดพี่แม็กอันใดน้ำ
นี่ดิ
นี่บ่น้ำ
น้ำยี่นี่
ไปหนี
เออไปยัง
เขาสีโต๊กน้ำ
<laughs> มาเร็วๆป่า
น้ำเลิกอยู่เด้น้ำเลิกอยู่เด้
แม่หนูว่ายน้ำไม่เป็น
ขึ้นไปลูกนะมันลึกสิบแปดเมตรนุ่น
แม่ แม่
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 มึงจะไปไหนแม่
ฮะ
ลงมานี้แม่
คอยเองละตี
เออมึงอีกแล้ว
ลืมข้าวว่าเจ้าของเป็นแม่
แม่
ขา
แม่ดูปลาสิแม่
อุ้ยปลาแต่ละตัวน่ารักมากเลย
แม่
โดยเฉโดยเฉพาะอีอีข้างหน้าเนี่ย เนี่ย
แม่
ขอขอพูดกับอีนี้ได้ไหม
แม่
ว่า
แม่ชอบปลาตัวไหนแม่
อ๋อ
แม่แม่ชอบปลาตัวไหนแม่
โอ้ยให้เขาได้เบ้าแน่
เอากูกยานกูไม่ได้บอกคำว่าแม่กูมักเสียงนี่เนาะ
นี่นี่ปลาตัวนี้เนี่ยนี่ นี่แน่นี่แน่
ตัวไหนจ๊ะ นี่แน่นี่แน่
ปลาแม่
ของข่อยไปเรียน
ใส่หอดเสียใส่หอดเสียกีฬาซ่อนแม่ปลา
ปลาทูนี่แน่
เสียซื้อคณะเบิดอีผากมึงเอ้ย
แม่อันนี้ปลาอะไรอ่ะแม่
อันนี้ปลา ปลาแซลมอน
อ๋อปลาแซลมอน
ค่ะ
อุ้ยปลามีราคาปลาลูหลา
ปลาลูลาอีนี้ปลาอันนี้ปลาบูทอง
อ๋อนี่คือนางเอกใช่ไหมแม่
ค่ะส่วนอีที่สามค่ะ
ปลาอะไรคะ
ปลาตีนค่ะ
อ๋อปลาตีน
ปลานิ่นปลานิ่น
อ๋อปลาเลน
ปลาตัวสุดท้ายล่ะคะแม่ เอาไม้ให้มันพูดหน่อยค่ะ
ปลาตะลับเมตรจ้า
ปลาเอียงอ่ะหนู
ปลาตะลับเมตร
ปลาเอียงปลาตลับเมตรอ่ะ
ปลาตลับเมตร
ไม่เป็นไม่อย่างปลาตลับเมตร มันเป็นแนวใด
ปลาเจระเม็ดติ
ปลาจระเม็ด
โอ้ยกูนี่มา
ปลาตะลัดเม
กูนี่มาปลาตะลับเมตรกูนี่วางสิละ
เดี๋ยว
มันก็ว่าปลาตะลับเม็ดนี่
จะบอกผมเขาเด้อ
เออ
คอยไปคืดก่อน
เดี๋ยว แม่ แม่
เดี๋ยว จงไม่ตะเอิญใส่สงกราร
แม่
ขา
มานี่แม่
อหยังอีก
มันมีคำถามมาอีกแล้ว
ถามว่า
มึงสิคืนจริงๆไหม <laughs> มึงจะคืนได้ไหมแม่ หรือว่าจะได้กินยาคืน
คือบอกพี่น้องนะครับ อันนี้มันเป็นการแสดงเนาะ
เออ
ปกติกะอยู่บ้านกะ เป็นไหลก็นี่ค่ะ
โอ้ยเนาะ
อันพระเอกแพทย์มาสัมภาษณ์จากบาทแน่พี่น้องกับค่าใจเด้ไอเทนเอาไม่ให้น้องแน่
เอาละ
จบไปแล้วสอง อี พี ในสำหรับการสลับบทบาท มีความรู้สึกจังใดแน่บอกพี่น้องทั้งบ้านฟังนะครับ
ชอบค่ะ
ที่ที่ได้แต่งแบบนี้
อ๋อ ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ ก็ <laughs> รู้สึกว่า
รอบตอบคำถามได้เลย
นางงามพยืนเนี่ยนะ
ได้เป็นตัวของตัวเองมากเลยค่ะพี่แม็กได้เป็นตัวของตัวเองมากเลยค่ะ ขอบคุณมากๆที่ให้บทนี้กับหนูนะคะ
แพทย์ธีรพัฒน์ค่ะ เชิญนางงามท่านต่อไปค่ะ อีปลาแซลมอนมาเลยค่ะเออช่องต่อคำถามได้นี่มากูสิเข่ารอบบ่เออ
ว่าอย่าว่าปลาแซลมอนเถอะ
เอา
ปลายังสนะ
คือปลาโลดนี่
คอยเสียงเสียงไปก่อน
หนูสอง อี พี มีความรู้สึกยังไงบ้างเล่าให้พี่น้องฟังหน่อยค่ะ
กดดันครับ
กดดันทำไม
กดดันจ้าตอนนี้เข้าบ้านไม่ได้แล้วค่ะ
เป็นยัง
อยู่พ่อฝนปืนรอแล้ว
บอกยังไงวะก็พอกับแม่มึงรับมาได้สมน้ำหน้า
ต่อไปค่ะปลาตัวต่อไปเชิญเลยค่ะ
คนต่อไป
เออ
สวัสดีค่ะปลาทองค่ะ
มีความรู้สึกยังไงบ้างคะสอง อี พี ที่ผ่านมาปลาทอง
ปลดปล่อยมากเลยค่ะ
ชอบไหมคะ
หลังจากอัดอั้นมานาน
เออ
คิดว่าจะคืนไหมคะ
อ่าเดี๋ยวนี้หมดแล้วครับ
ปันไหนนะคะหมดอะไรหมดคะ
แฟนขับมาหมดแล้วตอนนี้ ไปหมดแล้ว
เรียบร้อยเลยนะคะ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
เดี๋ยวเดี๋ยวแฟนคลับแฟนคลับผู้ยิ่งเบิดแล้ว
เออ
แต่แฟนคลับหัวโปกมีอยู่
อีปลาตัวต่อไปค่ะ
เออมา
โอ้ยปลาอีหยังก่อนจากเทียก็น่ะมึงซื้อปลายังก่อนนั่งปลายังเกาะ
ปลาจรัสเมตรครับ
ปลาจลัดเมตรตลับหรือจลัดเกาะ
จรัสเมตรครับ
โอ้ยกูแล้วเข้าใจน้ำสอง อี พี ที่ผ่านมามีความรู้สึกไงบ้างคะ
ก็เออรู้สึกว่ามันเป็นการแสดงไหมครับ
เออชีวิตจริงเด้
ชีวิตจริงเขากะมันก็โล่งอยู่ครับครับผมแม่แม่ทั้งบ้านกับในกลุ่มปีนห้องเสียในบ้านบ้านฮักบ้านจันดีครับกับบ่ต้องบ่ต้องตกใจว่าผมเป็นกระเทยแท้บ่
เป็นบ่ปะเนี่ย
เพิ่นบ่ตกใจได้ล่ะเพิ่นบ่ตกใจเลยเพิ่นบ่ตกใจเลย
เพิ่นรู้แล้ว
เพิ่นรู้แล้ว
มักครับชอบครับชอบมากครับครับ
โอเค
ขอแท็กซี่อีพี่ครับเป็น
มาทีมสนมนางเอกมาสัมภาษณ์เจ้าบาทก็น่ะ
เออ
มาแม่นางเอี้ย
มา
เอ้ยกับอ้ายกับอีมันนี่ดูลูก
เอ้ยไออีมาเบิดเลย
เอ้ย
ลูกเต้า
มาตะเภาแก้วกับตะเภาทอง
เออช่วงช่วงเปิดใจเจ้าบาทก็น่ะ
อยากจะบอกว่าเธอสวยมาก
เอาตีเธอเพิ่งหูตี
เออ
แต่กี้
ได้อุ้ยเดี๋ยวท็อปใจจับมือนะเออ
แม่ ยิงเลยแม่
มึงเล่นเกินค่าตัวได้อีฮานี่
ว่าไงคุณแม็ก
มันเบิร์ดอะติ
สอง อี พี ที่ผ่านมา ที่มีการแต่งกายแบบนี้
ครับ
มีความรู้สึกอะไรบ้างคะ
กมีความรู้สึกว่า เวลาส่องกระจกแล้วตัวเองดูสวย
โอ้
แต่ว่าบอกกล้าย่างออกจากห้องซื้อ
อยู่ทางบ้านบ้านยังไงบ้างคะ
อยู่ทั้งบ้านก็ให้การตอบรับด้วยการหัวครับ
การหัวใช่ไหมคะขอบคุณสำหรับคำถามและคำตอบค่ะ แม่
แต่ว่าสอง อี พี หรือใส่เท้าส่วนศูนย์คล่องคล่องเนาะ
แม่ แม่อีกรอบหนึ่งแม่รอบตอบคำถาม
อีนี่เอิญกูดูให้ กูหังอายคน
แม่ ได้ยินข่าวว่าคนบ้านแม่เขาเปิดกันทั้งหมู่บ้านเลยใช่ไหมคะ
อะไรนะ
เปิดไลฟ์สดทั้งหมู่บ้านเลยใช่ไหมคะคนบ้านแม่
ใช่ค่ะ เปิดใส่จอใหญ่โทรทัศน์แปดนิ้วแปดสิบนิ้วค่ะ
พ่อกับแม่ของแม่ว่ายังไงบ้างคะ
คุณพ่อบอกว่า
ป้า อย่าหาย
ลูกเล่นแล้วอินตามจนร้องไห้
มึงอย่าเมื่อบ้านเด้อวะ
เป็นยังเป็นยัง
แต่กูเป็นจังสี่เด้อีฮา
โอ้
แม่เหรอพ่อกับแม่มึงบดาน่ะ
พ่อกับแม่เอบดาเด้
องุ่นลงมาหน่อยลูก ขอไม้ให้องุ่นหน่อยค่ะสอง อี พี นี้เป็นยังไงบ้างคะในการแต่งกายสวยๆแบบนี้ค่ะ
แน่นครับ
แน่นอย่างไร
แฟนคลับแน่นขึ้นมากกว่าเดิม
แน่นแฟนคลับแน่นล้นหลาม
พอครับ
อะไรคะ
ชุดนี่แน่นครับ
บ่ได้เลยติ
แน่นมาข้างมึงเอา
อยากจะบอกอะไรกับแม่แม่แฟนคลับบ้างเลยคะเชิญเลยค่ะ
บ่ต้องห่วงครับผม
บ่ต้องห่วง
แน่นครับผม
บ่ต้องบ่ต้องห่วงลูกให้ได้สุยาง
แน่น
คิดว่าถ้าแต่งอีกจะแต่งไหมคะ
แต่งได้ตลอดไปค่ะ
เนี่ย
แม่มึงรางวัลชนะเลิศ
โอเคค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
เดี๋ยว
มันจับมือกันแล้ว
เออ
รางวัลชนะเลิศอาจารย์ดนตรีอลังการประกาศผลนางงาม
แทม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 
แทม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 
อาจารย์โจมีดนตรีในใจอยู่แล้ว รางวัลผู้ชนะเลิศ การประกวด อีเป็ดมึงเอ้ยลงมาพี่มันไก่โพดกล่องซุ่มบ่ฮอดเออ
เดี๋ยวพี่แม็กเจ้าก็หัวว่าเขาซื้อเป็ด
โอ้เออกลางๆลูกกลางๆ
เออ
อาจารย์คีย์บอร์ดมาเลยเฮ้าผลการตัดสิน การประกวดมิสแกรนด์อาร์บีสองพันยี่สิบสอง ได้แก่นางงามผู้เข้าประกวด หมายเลข
เลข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 
หมายเลข
เลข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 
ตอนนี้นางงามก่อนที่จะประกาศผลนะคะอาจารย์ขา ขออนุญาตถามคำถามก่อนค่ะ เราจะต้อง ตัดสินด้วยรอบตอบคำถามนะคะ เริ่มจากนางงาม น้องต่อโชคค่ะ คณะกรรมการส่งคำถามมาเรียบร้อยนะคะ ถามว่า พาย r กำลังสองคูณด้วยสี่หารด้วยแปดบวกด้วยหกลบด้วยสี่คูณด้วยศูนย์หารด้วยศูนย์บวกอีกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่คะ
อยากได้ผัวขอบคุณค่ะ
ต่อไปเชิญนางงามค่ะสบายเขียวค่ะน้องสบายเขียวค่ะ คำถามมีอยู่ว่า ถ้าโลกใบนี้ มีผู้ชาย มีผู้หญิง มีเพศที่สาม หนูจะเลือกเป็นเพศใด เพราะอะไรตอบคำถามหนึ่งนาทีค่ะ
สั่งกล้าถาม
สำหรับตัวดิฉันนะคะ ขอตอบในชั้นศาลค่ะ
จับมือเลยค่ะประกาศผลแล้วค่ะ
ได้แต่แม่
ผู้ชนะการประกวด Miss อาร์ บี สองพันยี่สิบสอง ได้แก่ผู้เข้าประกวด หมายเลข เป็นนางงามมาจาก จังหวัดอำนาจเจริญท็อปธนาชัยค่ะ เชิญผู้ผู้ชนะเลยค่ะ
เลขล็อกอีกแล้ว
เชิญ
อ่า เพื่อนบอกให้เต้ยแล้วค่ะ
มึงได้เท่าไหร่ค่ะ
ฮะ
มึงได้รางวัลค่ะ
อะ
มึงได้รางวัล
รางวัลยัง
มึงชนะอีหา
ประกวดมิสแกรนด์นี่ว่างหัน
มึงชนะได้เลย
เอออีหลาได้รางวัลนี่ว่างหัน
พี่
เออขบวดมาแล้ว
มึงได้มงอีหามึง
ก็หูฝ่าหู
มันงามมองใดค่ะ
งามมองนี่ค่ะ กูเกิดวันจันทร์ค่ะ เต้ยค่ะ
เอาเต้ยล้านย่าทรงไทยพี่ให้น้องพ่อกันอีพี่ต่อไปครับขอบพระคุณความมวลความซืนจากศิลปินมอบให้พี่ให้น้องขอบคุณพี่น้องทุกท่านนำนะครับที่มาเป็นกำลังแรงใจกับศิลปินสุภูสุคนอีพี่ต่อไปเป็นกำลังแรงใจให้กับลูกหลานคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ